สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง Popeye Pompam Family นะคะ ในช่วงของ Pompam Review นะคะ คือหายไปนานมาก วันนี้นะคะป๋อมนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เรื่องที่ลูกเราเนี่ยแพ้ไข่แพ้นมวัว แล้วทำไมป๋อมถึงรู้ ตอนนี้น้องไปหายแล้วหรือยังนะคะ แล้วช่วงระหว่างการที่ เราดูแลลูกเราเนี่ยก็คือเราทำยังไงบ้างเนาะ ในเรื่องของแพ้ไข่แพ้นมวัวเนี่ยก็คือเรื่องนี้คือคุณแม่หลายๆคนเนี่ยที่แบบป๋อมรู้จักเนี่ยถามป๋อมเข้ามาเยอะมากว่า ป๋อมเนี่ยดูแลไปยังไงนะคะป๋อมจะขอเล่าเท้าความนิดนึงก่อนก็คือน้องไปเนี่ยแพ้ไข่แพ้นมวัวนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนที่7เดือนที่8เนาะเริ่มจากที่ลูกเนี่ยมีผื่นขึ้นรอบๆนะคะตอนแรกป๋อมก็คิดว่า ไปเนี่ยแพ้น้ำลายเราก็ทาแบบครีมบำรุงทุกครั้งนะคะแต่ว่าอาการของน้องไปเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นเนาะแล้วบวกกับตอนนั้นอะที่ป๋อมไม่ได้คิดว่าลูกเราเนี่ยแพ้ไข่แพ้นมวัวก็คือว่าช่วงนั้นเนี่ยนมที่ไปกินเนี่ยก็คือนมจากเต้าป๋อมแล้วก็เราก็เลยไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของอาการแพ้ของลูกเนาะพอเริ่มอย่างที่บอกค่ะเริ่มเข้าเดือนที่7ที่8อย่างที่บอกว่าเด็กเนี่ยก็จะเริ่มมีการ กินอาหารมากขึ้นนะคะเนี่ยก็เลยมาสังเกตลูกเรานะคะว่าช่วงนั้นเนี่ยไปเนี่ยเอาเริ่มมีผื่นขึ้นเยอะมากคือไม่ได้เริ่มขึ้นแค่ช่วงตรงนี้ละจะเริ่มขึ้นแบบตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างแล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นช่วงใต้คอแต่ว่าช่วงใต้คอเนี่ยจะเป็นแบบผื่นเม็ดเล็กๆเล็กๆแต่ช่วงตรงนี้คือแบบเป็นแผลเป็นหนักมากคือหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกมาว่าโอ๊ยอย่างเงี้ยแพ้น้ำลายแน่นอนเพราะว่าเด็กอ่ะมันก็จะ ช่วงนั้นน่ะเขาบอกว่าเด็กจะเล่นน้ำลายเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเริ่มที่ป๋อมมารู้เรื่องว่าลูกแพ้เนี่ยก็คือไปหาคุณหมอเนี่ยแหละแล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอดูว่าเอ๊ะน้องไปเป็นแบบเนี้ยใช่แพ้น้ำลายอย่างเดียวหรือเปล่าคะอ่ะคุณหมอก็เริ่มจับผิวน้องไปคุณหมอก็เลยบอกว่าเอ๊ะผิวน้องไปเนี่ยมีอาการเหมือน เป็นผิวแห้งนะคะแห้งสักๆคุณหมอแค่สันนิษฐานนะคะว่าอาจจะแพ้นมวัวอันนั้นคือเบื้องต้นเลยนะตอนนั้นไม่มีใครแนะนำเลยค่ะว่าให้เราเนี่ยเจาะเลือดลูกนะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเจาะเนี่ยลูกจะเจ็บมากแต่ในการตัดสินใจครั้งนั้นอะ ป๋อมถือว่า อะถ้าลูกเจ็บแต่ว่าเราจะได้ป้องกันลูกถูกนะคะว่าลูกเราเนี่ยแพ้อาหารจำพวกไหนกันแน่ผลปรากฏว่าตอนนั้นผลออกมาค่ะก็คือเราก็ยอมให้ ไปเนี่ยเจาะเลือด ถามว่าเราเจ็บไหมเราก็เจ็บแทนลูกเลยเนาะเพราะว่าลูกก็ร้องไห้หนักมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณหมอเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าคุณหมอก็ยังไม่ได้แนะนำให้เจาะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าวันนั้นน่ะป๋อมตัดสินใจเลยว่าเจาะดีกว่าเพื่อจะได้จบพอเราเจาะไปแล้วผลปรากฏว่าน้องไปเนี่ยแพ้ไข่แพ้นมวัวแต่โชคดีค่ะก็คือยังแพ้ในปริมาณที่ไม่มากเนาะอย่างของน้องไปเนี่ยที่แพ้นมวัวก็ยังน้อยกว่าไข่แดงไข่ขาวซึ่งตัวไข่แดงไข่ขาวเนี่ยตามเปอร์เซ็นต์ที่ป๋อมดูจากของหมอนะคะก็คือน้องไปเนี่ยจะแพ้ไข่ขาวมากกว่าไข่แดงเราก็พยายามดูแลน้องไปอย่างดีเลยก็คือทำตามคุณหมออย่างเคร่งครัดนะ ช่วงตอนที่ป๋อมหาคุณหมอเนี่ยก็คือคุณหมอเนี่ยแนะนำเพราะว่าช่วงตอนนั้นน่ะน้องไปก็เหมือนจะมีแผลใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยคุณหมอก็คือให้ใช้น้ำเกลือเนี่ยค่ะ สำลีเนาะแล้วก็แปะบริเวณแผลไว้อันนี้ป๋อมจะบอกเลยว่ามันดีนะคะเขาเรียกอะไรนะเหมือนเวลาลูกเราแผลมันไม่แห้งอะค่ะมันก็จะเป็นแบบน้ำๆอะไรเงี้ย เราก็ใช้อันนั้นอะหลังที่ไปอาบน้ำเช้าเย็นทุกครั้งป๋อมก็ทำแบบเนี้ยทุกวันทุกวันแล้วพอหลังจากอาบน้ำเสร็จรีบทาครีมให้ลูกค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าที่ตัวนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จในช่วงแรกครีมเนี่ยจะซึมเข้าผิวเราดีที่สุดป๋อมก็ทำแบบนั้นเลยก็คือทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันป๋อมจะบอกก่อนว่าแต่ก่อนอะป๋อมก็ใช้สเตียรอยด์ให้ลูกนะแต่ว่า คือ ในหนึ่งครั้งที่ป๋อมใช้ มันหายจริงค่ะแต่ว่า3วันอะ มันดีขึ้นแต่พอเราหยุดใช้สเตียรอยด์ไปแผลลูกเราเนี่ยก็กลับมาเป็นแบบเดิมมันไม่ได้หายขาดหรือหายสนิทซึ่งถ้าเราจะใช้สเตียรอยด์กับลูกไปเรื่อยๆอ่ะมันป๋อมว่ามันก็คงแบบไม่โอเคใช่ไหมคะในช่วงที่ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอที่เนี่ยคือดีมากเลยนะพูดตรงๆเลยว่าอันนี้แบบ เราหาซื้อครีมข้างนอกเลยก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในกรณีที่เป็นหนักๆอ่ะคุณหมอก็อาจจะมีจ่ายยา ใน ยาทานนะคะบางตัวที่ให้น้องไปมาอันเนี้ยจะบอกก่อนนะว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์คุณพ่อคุณแม่จริงๆเลยที่ว่าลูกแพ้นมวัวแล้วแผลหายได้ยังไงก็คืออย่างแรกที่ผมบอกเราใช้น้ำเกลือไปแล้วใช่ไหมคะซับ แล้วก็หลายๆคนจะถามผมเข้ามาว่าแล้วคุณป๋อมเนี่ยใช้ครีมอะไรให้ไปคะ ผมจะบอกเลยว่าอย่างแรกเนี่ยคือป๋อมใช้ตัวนี้ยูซลินตัวนี้คุณหมอแนะนำว่ามันจะมียูเรียตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยมันจะมียูเรียตรงเนี้ยก็คือคุณหมอแจ้งมาว่าอย่างยูเรียตัวเนี้ยจะช่วยแบบ เก็บกักความชุ่มชื้นของเราให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าเราสังเกตแผลของลูกเราเนี่ยเวลามันแห้งแล้วเนี่ยมันจะแห้งสากมากเป็นขุยๆเลยแล้วก็ตัวเนี้ยจะป๋อมจะใช้ตัวแรกนะคะส่วนตัวที่2นะคะป๋อมจะใช้ตัวนี้เซราวีจริงๆตัวเนี้ยจะใช้ก่อนตัวนี้ก็ได้หรือใช้ตัวนี้ก็ได้แต่ป๋อมมารู้สึกว่าตัวเซราวีตัวเนี้ยมันเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากๆแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าและตัว คือป๋อมก็ใช้แต่ส่วนใหญ่ป๋อมจะทาที่หน้าเสร็จป๋อมก็จะลูบๆตัวไปไปเลยสุดท้ายเลยใดๆทั้งสิ้น ป๋อมจะใช้ตัวนี้ค่ะเป็น Aqua Balm ตัวนี้ก็คือทาเคลือบผิวลูกอีกทีหนึ่งเวลาเราทาครีมให้ลูกเสร็จใช่ไหมคะช่วงใบหน้าเราเนี่ย ป๋อมก็จะใช้ตัวนี้ทาโปะทับไปเลย ก่อนกินข้าว หลังกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย และในช่วงที่ป๋อมทาครีมให้ลูกเนี่ยคือป๋อมไม่ได้ทาแค่เช้าก่อนนอนนะคะหลังทานข้าวเสร็จเราก็คลีนทำความสะอาดปากลูกเราใช่ไหมคะพอเราคลีนเสร็จปุ๊บเราก็ทาครีมเลยค่ะทาแทบจะทั้งวันเลยช่วงที่น้องไปแบบเป็นผื่นหนักๆเราก็ทาไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ทาเสร็จป๋อมก็ใช้ตัวนี้เคลือบเหมือนเดิม อย่างที่บอกค่ะอย่างตัวนี้มันหาซื้อได้ที่ วัตสันหรือบูธทั่วๆไปเลยระยะเวลาในการรักษาที่ป๋อมใช้ครีมให้น้องไปเนี่ยนะคะก็ประมาณ2 เดือนหลังจากหาคุณหมอเนี่ยคือคุณหมอตอนนั้นอะให้ป๋อมเนี่ยงดไข่งดนมวัวไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีส่วนประกอบของนมหรือไข่เรางดหมดเรางดแบบจริงจังแล้วเราก็หมั่นทาครีมบำรุงให้ลูกเราเสมอผลลัพธ์นะคะที่ออกมาคือค่อนข้างพึงพอใจป๋อมมากเพราะว่ารอยแผลเป็นของลูกเนี่ย ไม่เป็นนะคะแล้วก็ในเรื่องของผื่น มันเริ่มดีขึ้น คือป๋อมอะพยายามแบบทำอย่างเงี้ยตลอดทุกวันทุกวันเช้าเย็นแต่ว่าไอ้เรื่องน้ำเกลือที่เช็ดแผลอะค่ะก็คุณหมอแนะนำมาว่าถ้าสมมุติว่า ตัวแผลเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้น้ำเกลือก็ได้แต่ถ้าในกรณีที่ลูกเราไปเกาอีกแล้วมีเลือดอีกมีแบบน้ำซึมๆออกมาอีก คุณหมอบอกว่ายังไงก็ต้องใช้ค่ะเพื่อให้มันแห้งขึ้นแล้วก็ ใช้ครีมบำรุงแบบเนี้ยสม่ำเสมอไปเรื่อยๆอย่างที่บอกแล้วก็ณตอนนี้นะคะน้องไปก็2 ขวบละ ล่าสุดป๋อมก็พาน้องไปไปเจาะเลือดอีกเพราะว่าเราจะเช็คทุก6 เดือนผลลัพธ์ก็คือตอนนี้น้องไปก็หายแพ้ไข่แพ้นมแล้วแต่ว่า หลังจากที่ เราก็ดีใจกับลูกมากเลยที่ลูกหายแพ้แล้วหลังจากที่ลูกเราหายแพ้เนี่ยคุณหมอก็แนะนำมาค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่า ลูกเราหายแพ้ไข่แพ้นมวัวแล้วจะกลับมากินเลยทันทีอะไรเงี้ยนมวัวอย่างเงี้ยก็ให้กินอย่างละครึ่งกล่องก่อนครึ่งกล่องเล็กนะคะคือป๋อมก็ค่อยๆเทสไปแล้วลองดูว่าภายใน4 วันเนี้ยที่กินติดต่อกันเนี่ยลูกเรามีผื่นขึ้นมาอีกหรือเปล่าแล้วต่อไปอ่ะเราก็ test ไข่อย่าง test ไข่เนี่ยป๋อมก็ต้อง test ทั้งไข่แดงและไข่ขาวก็คือเราต้อง test ไข่แดงก่อน test ไข่แดงก็คือใน1ลูกอะค่ะป๋อมก็หั่นเป็น4ส่วน แล้วก็ให้ลูกกินแค่1ใน4เท่านั้นเราก็ test อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคือผลลัพธ์ตอนนี้นะคะน้องไปคือหายแทบจะสนิทละ เรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ป๋อมแบบกับป๊อปอายแบบดีใจมากเพราะว่าลูกเราไม่เคยได้กินนมวัวเลยแล้วก็ไม่เคยได้กินไข่เลยอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะกลับมากินได้ละป๋อมจะบอกว่าเราก็จะต้องแบบ เรียนรู้ไปกับลูกเรื่อยๆนะคะแต่ทางที่ดีเนี่ยป๋อมว่าในความคิดป๋อมนะอย่างแรกเลยถ้าเรารู้ว่าลูกเราเนี่ยมีอาการผื่นขึ้นที่มันรู้สึกว่าผิดปกติ หาคุณหมอเลยค่ะแนะนำเลยก็คือหาแพทย์ผิวหนังไปเลยก็ได้หรือว่าจะหาเกี่ยวกับทางภูมิแพ้เด็กก็ได้เพราะว่าป๋อมว่ามันอาจจะตรงจุดมากกว่านะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปใช้ครีมที่เป็นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเราใช้แบบไม่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือ ลูกเราเนี่ยมันไม่หายแน่นอนอะ หรือถ้าในโชคดีก็คือลูกเราอาจจะหายแต่ว่าเราก็จะไม่ทราบอยู่ดีว่าลูกเราเนี่ยแพ้อะไรอาจจะหายในวันนี้อีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าอาจจะเป็นอีกก็ได้อย่างในเรื่องเจาะเลือดนะคะก็คือว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะว่าจะไปในตัดสินใจกันไปในทิศทางไหน แต่อย่างในเคสของป๋อมเนี่ยที่ป๋อมมาแชร์วันนี้ก็คือป๋อมยอมให้ลูกเจาะเลยแล้วเราก็สามารถวัดประเมินค่าของลูกได้นะคะว่าลูกเราเนี่ยจะแพ้ในระดับใดแล้วเราจะได้ป้องกันแล้วก็ระวังอาหารให้ลูกเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะส่วนเรื่องครีมอย่างที่บอกค่ะว่า ครีมเนี่ยถ้ายิ่งแห้งมากก็ใช้ครีมที่มีความชุ่มชื้นไปเลยสูงยังไงก็ช่วยค่ะแต่ถ้าเป็นหนักก็เคส by เคสค่ะไงคุณหมอจะแนะนำอยู่แล้วว่าลูกเราเนี่ยควรจะใช้ในทิศทางไหนเนาะแต่อย่างของป๋อมอย่างเงี้ยคือเซตเนี้ยตอนเนี้ยอยู่กับน้องไปมากๆเพราะว่าน้องไปใช้แล้วไปในทิศทางที่ผิวดีขึ้นนะคะแล้วก็หายจากผื่นแล้วก็สุดท้ายค่ะ ป๋อมจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนว่า เรื่องของภูมิแพ้ในเด็กนะคะในเรื่องแพ้ไข่แพ้นมหรือว่าลูกจะแพ้แป้งสาลีอะไรก็แล้วแต่ ป๋อมเชื่อว่าเด็กอะค่ะเขาก็จะเริ่มสร้างภูมิต้านทานของเขาเองด้วย นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าณวันนี้ลูกเราอาจจะแพ้แต่ว่าวันข้างหน้าลูกเรายังไงก็มีสิทธิ์ที่จะหายแน่นอนก็ คุณพ่อคุณแม่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะกำลังแบบแพ้ไข่แพ้นมวัวหรือว่าแพ้แป้งสาลีอะไรก็แล้วแต่เนาะวันนี้ป๋อมก็เอาประสบการณ์ที่ป๋อมเจอกับน้องไปนะคะแล้วก็ วิธีการรักษาดูแลนะคะวิธีการที่เราจะเริ่มสตาร์ทให้ลูกใหม่เนี่ยมาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะได้ดูกันนะสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเราอยู่แหละเนาะโอเคค่ะวันนี้ป๋อมก็แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของป๋อมไปละแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้ให้ป๋อมด้วยนะแล้วก็กด Subscribe ให้ป๋อมด้วยนะคะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยเนาะแล้วป๋อมก็จะ มานั่งอ่านเอาเนาะสำหรับวันนี้ป๋อมไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ